พบกับความท้าทายและประสบการณ์ใหม่ๆ ที่อยากให้ทุกท่านเข้ามาลองสัมผัสกับ New Isuzu V-Cross 4x4 นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบ Revsonic สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทอีซูซุสุราษฎร์ธานีสาขาเกาะสมุยนะครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับ New Isuzu V-Cross 4x4 คันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อยู่ท่ามกลางขุนเขาอันเงียบสงบ ล้อมรอบด้วยทะเลที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองไทยนะครับ น้อยคนนักที่จะได้มาสัมผัสในระดับ Exclusive นั่นก็คือเขาพุทธทีปังกรดุสิตภูวนาถอำเภอเกาะสมุย ทุกวันนี้นะครับเราพบแต่ความวุ่นวายนะครับ ดิ้นรนเพื่อหาเงินหาทอง ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ใช้เพื่อการดำรงชีพนะครับ จนลืมไปว่าความสุขจริงๆนะครับ ความสุขแก่นแท้หรือแก่นแท้ของความสุขมันอยู่ตรงไหนนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ก็สำนักปฏิบัติธรรมพุทธทีปังกรภูวนาถนะครับ ที่เกาะสมุยนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ ภาษาใต้เขาเรียกว่าเหล็กขูดนะครับด้านนี้นะครับก็จะเป็นของใช้สมัยโบราณนะครับ ส่วนชั้น3นะครับนี่ก็จะเป็นรูปแกะสลักนะครับเขาเรียกว่าไงหนังอ่ะที่ก็แกะสลักเป็นหนังตะลุงนะครับ โบราณนะครับ ส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น <coughs> เขาเรียกเครื่องปั่นไฟสมัยก่อนนะครับเพราะสมัยก่อนนุ่นเกาะสมุยเราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเพราะนั้นเขาจะใช้เครื่องปั่นไฟเราจะเห็นว่าเครื่องปั่นไฟเนี่ยยุคสมัยโบราณนี่สมัยโบราณนะถ้าปัจจุบันจะเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆนะครับอันนี้ยุคสมัยโบราณโบราณเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยนี่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับโอ้ยเก็บไว้สะสมอย่างเดียวนะครับ ครับนี่ผมขึ้นมายืนอยู่บนชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 ของ พิพิธภัณฑ์นะครับ หลังเก่านะครับเดี๋ยวก็จะมีหลังใหม่เดี๋ยวเราไปชมหลังใหม่นี่หลังเก่าที่ เราใช้อยู่แล้วกันหลังใหม่นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ที่ผมยืนอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่า เราจะเห็น รอบเกาะสมุยเลยนะครับ จะเห็นทะเลล้อมรอบไปหมดอย่างที่ผมคุยตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ที่เห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็คือฝั่งขนอมนะครับ ฝั่งขนอมฝั่งดอนสักนะครับ เราจะเห็นว่าระหว่างเกาะสมุยกับฝั่งขนอมฝั่งดอนสักก็จะมีหมู่เกาะมากมายนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนั้นก็น่าจะเป็นเกาะแตนถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นะครับ นี่น่าจะเป็นเกาะแตนนะครับ <coughs> แล้วก็วนรอบไปฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเกาะพะลวยหมู่เกาะอ่างทองนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกาะพะงันนะครับ จะเป็นเกาะพะงันนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะพาท่านไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับ วันนี้นะครับกระผม NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางกับ New Isuzu V-Cross 4x4 นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย